เทคนิคต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคการตัดผมสั้น ซึ่งได้รับความนิยมจากบรรดาลูกค้าที่มีมีความคิด ชอบแบบตัดแบบธรรมชาติ หรือว่าเป็นพวกดารานักร้องนะครับ ผู้ที่ให้ความพิถีพิถันในการตัดผมสั้น คล้ายๆกับประเภทรองทรงเนี่ยแต่ให้ดูแล้วเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งไม่ขาวเหมือนกับเขาไปตัดตามช่างบาร์เบอร์โดยทั่วไป นะครับ คือมันจะมีความแตกต่างชัดเจนนะครับ การใช้กรรไกรไล่แทนแบตเตอเลี่ยนเนี่ย แล้วก็สามารถเรียกราคาค่าฝีมือในการตัดได้ค่อนข้างมากกว่าการตัดหลักของช่างบาร์เบอร์ทั่วไป ซึ่งปัจจุบันนี้ช่างบาร์เบอร์ทั่วไปก็จาก ห้าสิบหกสิบ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย บาทบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบ้างนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราใช้วิธีการตัดระบบ Scissors over Comb ที่ผมจะแนะนำสอนให้กับท่านได้ฝึกหัดในลำดับต่อไปนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าจะเรียกค่าฝีมือได้ถึง สองร้อย สามร้อย ถึง สี่ร้อย บาทได้ทีเดียว ขึ้นอยู่กับการ แนะนำให้กับลูกค้าได้มีความเข้าใจผลลัพธ์ของการตัดสองวิธีนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งคือการจับหวีกับกรรไกร หวีมีด้วยกันสองชนิดที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้ แบบที่หนึ่งก็เป็นหวีซอยผมปกติทั่วไป แบบที่สองหวีชนิดนี้ เขาผลิตขึ้นมาเอาไว้ให้ใช้ตัดแบตเตอเลี่ยนประเภทรองทรงอเมริกันลานบิน นะครับ ก็คือมีขนาดกว้างน่าจะกว้างขึ้น ประมาณสองนิ้วนะฮะหน้ากว้างประมาณสองนิ้วขณะเดียวกันหวีที่เราใช้ซอยผมโดยปกติทั่วไปก็จะกว้างประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งเซน นะฮะหนึ่งนิ้วครึ่งบ้างหนึ่งนิ้วหนึ่งเซนบ้าง แต่ถ้าเป็นหวีที่ใช้ ตัดสำหรับแบตเตอเลี่ยนเนี่ยจะมีขนาดกว้างกว่า เหตุผลคือเขาป้องกันไม่ให้ แบตเตอเลี่ยนฟันของแบตเตอเลี่ยนเนี่ยตกออกนอกหวีจะทำให้เกิดการแหว่งกินถึงหนังศีรษะได้นั่นเอง ขณะเดียวกันถ้าเรานำมาใช้ฝึกหัดตัด การตัดระบบกรรไกรหรือการไล่กรรไกรที่ฝรั่งเรียกว่าระบบ Scissors over Comb เนี่ย เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน การจับหวีที่ถูกต้องเวลาจะไล่ Scissors over Comb เนี่ยสังเกตนะครับนิ้วมือผมเนี่ย ให้สังเกตหวี การจับหวี เดี๋ยวใช้หวีสีแดงจะได้มีสีตัดกัน นิ้วมือที่บังคับจับ ให้สังเกตให้ดี นะครับ ในการบังคับ พลิกขึ้น พลิกลงแบบนี้ บางท่านอาจจะจับแบบนี้ ก็สามารถทำได้ แต่ผมไม่แนะนำ ผมจะแนะนำให้ใช้นิ้วจับแบบนี้ จะได้ดูส่วนที่ตัดไปแล้วเนี่ยมันเนียนดีหรือไม่ ขอแนะนำนะครับ ถ้าเราจะตัดระบบ Scissors over comb เนี่ย ขอแนะนำให้กรรไกรเนี่ยมีขนาดความยาวตั้งแต่ หก นิ้วครึ่งถึง เจ็ด นิ้วทีเดียว อย่าสั้น เหตุผลคือเวลาเราตัดเนี่ยมันจะกินผมได้เยอะนั่นเอง ถ้าเราสั้นอย่างเงี้ยมันกินทีละนิดทีนิดเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ผมเนียนนวลเนี่ยมันจะยากมากกว่ากรรไกรยาว เท่ากับว่าถ้ากรรไกรสั้นเนี่ยเราจะต้องตัดหลายรอบหลายครั้งในการตัด ขณะเดียวกันถ้าเราใช้กรรไกรขนาดยาวตั้งแต่ หก นิ้วครึ่งถึง เจ็ด นิ้วเนี่ย ตัดเนี่ยมันจะกินผมได้มากกว่า เลยทำให้ ระยะเวลาในการตัดก็เร็วขึ้น แล้วก็โอกาสที่ผมจะเนียนเนี่ยจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาตัดเนี่ยสังเกตนะครับว่ากรรไกรจะต้องชิดกับหวีแบบนี้เป็นแนวนี้ขนานกันไป ต้องขนานแบบนี้ รวมทั้งนิ้วมือที่บังคับกรรไกรตัดด้วย ตรงนี้สำคัญมากนะครับ นิ้วมือที่ใช้บังคับตัดเนี่ย สังเกตนิ้วด้วยไม่ใช่ไปงออย่างนี้นะครับ หรือไปจับอย่างเงี้ย มันจะทำให้การตัดผมได้ไม่เนียน แล้วก็ control กรรไกรลำบาก ทำให้ตัดผมออกมาเท่าไหร่ก็ตัดไม่เนียน ไม่นวล ขอแนะนำให้งอแบบนี้ครับ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือในการ control อีกด้านหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ เวลาตัด นิ้วมือนะครับ บังคับแบบไหน เอาละครับ คราวนี้เราจะมาทำการตัดผม จากพื้นฐานของเดิมเนี่ยเป็นทรงทวิกกี้ที่เราได้ชมไปแล้ว บางครั้งลูกค้าอาจจะอยากได้ผมบริเวณท้ายทอยเนี่ยสั้นแนบๆ หรือบางทีเราตัดทวิกกี้มาตรฐานไปแล้ว ผมบริเวณท้ายทอยลูกค้าเนี่ยเกิดมีอาการย้อนบ้าง ชี้บ้าง กระดกกระเดไปทางซ้ายทางขวาทีเนี่ย ขอแนะนำให้ตัดทิ้งไปเลย ก็คือการไล่ scissor over comb ให้สั้นขึ้นไป แล้วก็ทุยๆแนบๆขึ้นไปเนี่ยจะเป็นผลดีมากเลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราจะทำการตัดผมบริเวณด้านหลัง จุดกำหนด เราจะกำหนดสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วก็ได้จากตีนผมนะครับ หรือชายผม สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วก็เป็นรองทรงสูง ถ้าเราอ้างอิงถึงลักษณะรูปร่างของทรงผมที่ออกมาก็จะเป็นแบบรองทรงสูง รองทรงต่ำ อยู่ระดับนี้ รองทรงสูงประมาณนี้ ถ้าเวลาเราจะฝึกหัดเนี่ยขอแนะนำให้ทำการฝึกหัดตัดจากต่ำขึ้นไปหาสูง การวางหวีจะวางแนวนอนแบบนี้ จะไม่เฉียงซ้ายเฉียงขวา สำหรับมือใหม่ขอแนะนำให้วางแนวนอนแบบนี้ นอนแบบนี้เลยนะครับ แล้วหวีเนี่ยให้ช้อนออกมาทำองศากี่องศาเห็นไหมครับ เรามาทำความเข้าใจกันอีกนิดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ถ้าเราตั้งอ้างอิงถึงถึงด้านหลังเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าศูนย์องศา ตรงนี้เรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตรงนี้เรียกว่าเก้าสิบองศา ตรงกรรไกรเนี่ยนะครับ ตรงๆแบบนี้เรียกว่าเก้าสิบองศา ตรงนี้เรียกว่าสี่สิบห้าองศา ตรงนี้เรียกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา นะครับ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คราวนี้เราจะวางหวีเนี่ย ถ้าวางแนวนี้ เท่ากับว่ากรรไกร อ่า แนวหวี ขอโทษครับ แนวหวีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าองศา เห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้เรียกว่าเก้าสิบใช่ไหมครับ ร้อยยี่สิบ นะฮะ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า โดยประมาณร้อยสามสิบห้าองศา ตำแหน่งหวี สีหวีมันขาว เดี๋ยวใช้สีแดง จะได้เห็นชัดนะครับ แนวนี้นะครับ แนวหวีที่จะต้องวางเฉียงออกมาแบบเนี้ยนะครับ ก็คือแนวประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าองศาตามนี้ ก็ตัดแบบนี้วางแบบนี้เพื่อให้เกิดความทุยนั่นเอง ผมจะเปลี่ยนมาใช้สีแดงดีกว่าจะได้เห็นชัดหน่อย เพราะว่าฉากมันขาวนะครับ วางหวีอยู่เฉยๆก่อนก็ได้นะครับ ตั้งตั้งองศาก่อน ถ้าเรายังไม่ชำนาญเรายังไม่ต้องลอย อ่า ลอยหวีขึ้นไปแบบนี้ แนะนำให้ตัดองศาให้ได้ก่อน สังเกตนะครับ การวางหวีด้วย เริ่มตัดแล้วให้สังเกตให้ดี ผมด้านหลังก็จะเริ่มสั้นขึ้น รูปร่างทรงก็จะคล้ายๆเดิม แต่ว่าจะมีความทุยสโลปขึ้นไป ตัดครั้งที่หนึ่ง ถ้าดูให้ดีเนี่ยจะคล้ายๆรองทรงแล้ว แต่เป็นรองทรงต่ำมากเลย เลื่อนมา ให้ดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่เราตัดไปครั้งที่หนึ่ง เอาเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ รอบที่สอง จะเป็นแบบรองทรงต่ำก่อนนั่นเอง ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ องศา หวีอยู่เฉยๆก่อนก็ได้ จะง่ายสำหรับมือใหม่ อย่าเพิ่งลอยหวีขึ้นไปใช้เก้าอี้ช่างนั่งตัดได้ ยืนตัดได้ เวลาจับกรรไกรบางท่านไม่ถนัดก็หงายกรรไกรตัด แต่ผมจะใช้การคว่ำกรรไกรตัด นี่เป็นการอัดแอปหรือว่าเป็นการแยกแบบ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบลายผมก็ได้เป็นคนขี้ร้อน ตอนนี้ถ้าเราชมดีๆเนี่ย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ คล้ายๆรองทรงต่ำไหมครับ เห็นไหมฮะ จอเนี่ยเราไว้ยาวแบบนี้ก็ได้ สามารถที่จะออกแบบ ดัดแปลงได้หลายแบบทีเดียว สำหรับผมสั้น นะครับ เริ่มแล้วนะครับ รูปร่างของ อ่าผมสั้นในแนวของรองทรงต่ำเนี่ย ตอนนี้เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ เรามาชมใหม่อีกหนึ่งครั้ง ให้สังเกตให้หมดตั้งแต่การจับหวี การจับกรรไกรด้วย ผมก็จะพยายามให้เห็นชัดๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้ผ้าปิดปาก เวลาตัดผมสั้น ป้องกันเศษผม เข้าปากเข้าจมูกของเรานั่นเอง พอดีผมลืมเอาขึ้นมาที่ห้องถ่ายทำ สังเกตนะครับ ให้ฝึกทุกวันทุกวันรับประกันว่าเป็นแน่นอน สำหรับมือใหม่แนะนำให้วางหวี นิ่งๆก่อน แต่ให้ฉากให้ได้ ดูฉากหวีตรงซี่หวีเนี่ยนะฮะ ดูว่าเราตั้งฉากถูกไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาฝึกให้ลอยขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วนี่เราเริ่มจากต่ำก่อนนะ